สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาต่อช่องพังปีใหม่นะคะ แดดร่มลมตกแล้ว เด็กน้อยสองเชือกก็ได้มาอยู่ใต้ร่มไผ่นะคะ โอ้โห นางงามนี่ก็ดินแก่นหมดแล้ว ดิน เขาเอิ้นดินหยังก็ดินหลวมๆ พี่ปีมาเดินเหยียบจนว่าแน่นหมดแล้วค่ะนี่ มาจ้า มาจ้า มาต่อค่ะ อ้วน กวักกวักกวัก เอากล้วยเข้าปาก กล้วยเข้าปาก เร็วๆ เอากล้วยเข้าปาก เร็วๆ เร็วๆ กล้วยเข้าปาก กล้วยเข้าปาก สวัสดีค่ะพี่กุ้ง พี่ฝน มาค่ะ มา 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 มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ กินสับปะรดรอนะคะ ตอนนี้ ก็มาถึงบ้านก็มี FC มาหาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เดือน ไปวังทะลุ ไลฟ์นานไม่ได้นะคะ ตัดไปเลย ไปแบบไม่ได้สั่งได้ลาเลย เครื่องร้อนมาก แดดแรงด้วย สวัสดีอีกรอบนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ เอิ้นเขาห่ม ต่อแถว ต่อแถว เขาห่มยังสั่นตัว ร่มนะคะ ร่มใบไผ่นะคะ เป็นร่มดีมากเลยสำหรับเด็กน้อยสองเชือกนี้ FC เพิ่นกำลังสิกลับค่ะ พู้นรถเพิ่นจอดอยู่พู้นค่ะ พู้น นู่นค่ะ กำลังขึ้นรถ กำลังจะกลับจ้า <laughs> มือดาวกลมอุดหลูดสั่นๆ ป่อมๆ พะนะ ถึงผมจะสั้น แต่ว่างูเขียวผมก็ใหญ่นะครับ เพิ่นว่า ผมพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ แพนด้าดาวดาว <laughs> เล่นน้ำแล้วก็เล่นดินค่ะนี่ก็เลยเย็นนี่ ใต้ร่มไม้ก็เย็นด้วยนะคะ กอไผ่เย็นมากเลย พี่เล่นน้องกิน อ้าว กินเข้าไป มาถึงปุ๊บ FC ตามมาเลยค่ะพี่เดือน มาถึงบ้าน FC มาเลย มารอที่บ้านเลย ใช่ค่ะ พี่น้องคู่นี้ พี่ติดน้องมากเลย ถ้าอยู่ห่างกันไม่ได้นะคะนี่ พี่นี่กระวนกระวายเลยค่ะนี่ ถ้าอยู่ห่างจากน้องค่ะนี่ ห่างไม่ได้ค่ะ ห่างไม่ได้ โอ้ พี่10 ล้านมาแล้ว กลับมาแล้วจ้า พุ่น เสียงรถพี่10 ล้านมาแล้ว พอเลินมาแล้ว บีบแตรแป๊ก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 อยู่พุ่น พี่ชื่นกับผู้บ่าวบัวนะคะ นู่นอยู่บนรถนะคะ นู่น พี่10 ล้านเรามาแล้ว นู่น สงสัยจะไปลงที่ตรงกองดินนู่นเลยนะคะ ข้างบ้านอุ้มบุญหรือเปล่า หิวอยู่ค่ะ แม่สีว่าสิตำบักฮุงอยู่ ตำมะละกอนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเตรียมออเดอร์ให้ลูกอยู่ค่ะ แม่แม่สั่งออเดอร์เข้ามา จัดเตรียมออเดอร์ให้อยู่ค่ะ พี่เลิศน้องอุ้ม พี่นบกลับบ้านแล้วค่ะ เหลืออยู่เจ้านี่แหละค่ะนี่ พี่ปีกับน้องนี่แหละค่ะ เฮ้ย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 กระต่ายกับเต่าดกเด็ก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 เร็วๆเอาส่งบ้านเลยพี่10 ล้านบริการทุกระดับประทับใจ <laughs> แมนค่ะพี่อ้วน ส่งถึงที่มาสันใส่จะไปลงข้างบ้านน้องอุ้มบุญแหละค่ะ เพราะว่ามีกองดินอยู่ตรงนั้นนะคะ พี่ก็หิวเหมือนกันนั่งเตะขนมขาไก่อยู่ค่ะว่าเป็นตาแสบแต่พี่กุ้ง <laughs> น่าอร่อยจังเลยพ่อเยปิ๊กเป็นจังได้ <laughs> ก็หายแล้วล่ะค่ะพี่แขก ไปถ่ายให้ดูหน่อยครับ โอ้อยู่ไก่โผดขันแดดห่อนน้ำอย่าว่าจังสันจังสีเด้อค่ะ รถมอเตอร์ไซค์กับบ่มีพอเสมาไปแล้ว <laughs> แมนค่ะพี่ฝนแรงดีไม่มีตก แต่ว่าสีปางนี่ตกแล้ว <laughs> เพิ่นน่ะเบิ่งเพิ่นอ่อนกันน่ะเราโอกาสสิมาเฮ็ดกับข้าวให้กินเด้พุ่นน่ะกุกเก๋าตึกช้างเบยใช่ค่ะ มันอยู่ไกล มันอยู่ไกลค่ะ แดดก็ร้อนน้ำค่ะนี่สงสัยควานเสือคงจะไล่อยู่แหละค่ะ น้องเสือก็คงจะไล่อยู่นะคะโอ้ยเล่นดินล่อไปแล้วแม่วอนบ่ออเดอร์จัดวันแล้วติ
แล้วค่ะ
เอามาแต่แม่เด็กน้อยอยากแล้ว <laughs> แม่สมก็กลัวดำอยู่แล้วค่ะนี่ มื้อนี้ก็ไปวังตะลุมากะแดดฮ้อนแฮงๆค่ะ บ่มีฮอด ไม่มีร่มจะอยู่ ต้องได้เอาร่มไปกาง ขนาดเอาร่มไปกางให้โทรศัพท์ โทรศัพท์ยังน็อกได้เลย <laughs> พ่อเสมกางร่มให้อย่างดี โทรศัพท์น็อกเฉยเลย โอ้ย โอ้ย แนมเห็นอีก <laughs> อ่างน้องดาวมีแต่ใบไม้ ต่อไปนี้เป็นอ่างเก็บใบไม้แล้วค่ะนี่ <laughs> ไม่ใช่อ่างน้ำแล้วนะคะ อ่างเก็บใบไม้ <laughs> ที่มีลิปเมียน้อยยังไม่ได้ใช้เลย แค่ปิดสี ได้เลยค่ะพี่ฝน ยินดีค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ตอนนี้หนูนั่งอยู่ในฮ่มไม้อยู่นี่ บังต้นไม้ค่ะ บังร่มไม้ ต้นเดียวบังมิดเลย เด็กๆเขาก็เล่นนะคะนี่ ร้อนก็เล่นดินก็เย็น รอกินข้าวฝีมือเชฟเดือนอยู่เด้อพะนะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่พ้อย พี่หนึ่ง ทุกท่านเลยนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ สวัสดีอีกรอบ ถ้าวันนี้ติดไปอีก 3 วันแม่สม อุ้ย หนูชอบจังซั่นล่ะพี่ฝน หนูชอบ ถ้าติดทั้งวันนี่หนูชอบ ไม่ต้องเปลืองลิปดี ไม่ต้องทาตลอด ทาครั้งเดียวติดทนดี ชอบค่ะ ชอบ สีทนได้ค่ะ สีทนได้ ค่ะ พี่ปอย <laughs> พี่อ้วนอยากฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดลิปเมียน้อย อ่านเมนพี่แต้วหน่อย เอ้า ใส่ๆ เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยค่ะ หนูบ่ได้อ่าน เดี๋ยวหนูจะเลื่อนอ่านก่อน ไหนเนาะ พี่แต้ว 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 อ๋อ ที่ FC เลี้ยงผลไม้ 1,000 คะแนน เอาเป็นแคตตาล็อกไปแบ่งให้แต่ละเชือกที่ไปด้วยกันดีไหมคะ เดี๋ยวเป็นประเด็นอีก ต้องถามแม่ว่อนค่ะ ต้องถามแม่ว่อนอันนี้ ต้องถามแม่วอนก่อนนะคะ ว่าแม่วอนจะว่ายังไง ผู้อนุมัติ สวัสดีค่ะ พี่ก๊อฟผู้น่ารัก ไม่เตือนเลยพะนะ บ่ทันจบดอกค่ะ คุณพี่สมควร เพิ่งจะไลฟ์นะคะ 9 นาที ตอนนี้ก็ 216 ท่านแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องส้ม สวัสดีทั้งวันนะคะ วันนี้สวัสดีรอบค่ำนะคะ เพิ่งเข้าอย่าเพิ่งจบล่ะ ค่ะบ่ทันจบดอกค่ะ สองพี่น้องได้ห่มอยู่ใหม่แล้วค่ะนี่ คันกะถูถูถูต้นกอไผ่นี่แหละค่ะนี่ เนี่ยก็หายคัน ลิปเมียน้อยสีคงจะแดงแป๊ดติดทนติดนานนะครับพะนะ <laughs> อ้าวพี่ปี พี่ปีพี่ปี ถอยลูกถอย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  เอาไว้อยู่ห่มไว้อยู่ห่มลูกไว้อยู่ห่ม บ่ต้องไปดำบ่ต้องไปดำให้พ่อเลิ่น พ่อเลิ่นบ่ทันเอาออกเด้กอไผ่กอนี้ไว้แต่อยู่ห่มก่อน โอ้ไปอยู่วังทะลุนะคะ พี่ปีเรา อยู่ไม่เป็นเลยค่ะ เห็นช้างเยอะ พี่ปีตื่นเต้น พี่ปีไม่เคยไปเจอ ช้างเยอะขนาดนี้นะคะ พี่ปีก็เลยตื่นเต้นค่ะ <laughs> แม่สมต้องชอบแน่ๆเลยลิเมียน้อยงั้น <laughs> ใช่ค่ะพี่แขก ชอบแต่ลิปเด็กอันที่ว่าเมียน้อยเมียน้อยนี่บ่ชอบปานใดดอกค่ะ <laughs> พี่ปีหิวแล้วพี่ปีหิวแล้ว สวัสดีนะคะพี่นีนา ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอย support นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้เรามาดูเมื่อรถพี่10 ล้านมา พี่ปีเราจะเป็นยังไง ชักแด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 กเลยตีเนาะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเจนเลนเจนเลนเจนเลยเอาเอาเอา เสียงรถพี่10 ล้านมาแล้วเอา เสาร์อาทิตย์คงไม่ได้ดูเด็กแน่เลยแม่สมคงไม่มีเวลาดู โอ้ ย้อนหลังก็ได้ย้อนหลังก็ได้ค่ะพี่แขก เสาร์อาทิตย์นี้มันวันที่เท่าไหร่ ทำงานบอกค่ะ หรือจะไปไหนก็ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะคะ หรือทำงานก็ขอให้สนุกกับมันทำงานนะ มีเมียน้อยดีกว่ามีเมียเยอะนะ <laughs> เมียน้อยกับเมียน้อย พี่ประกาย อันนี้เมียน้อย เมียน้อยเอออันหนึ่งเมียน้อย <laughs> แซวค่ะแซวเล่นนะคะ เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็วพี่ปีเฮา FC บอกเรื่องอาหารเด็กที่ไปวังตะลุที่ไปด้วยกัน เขาโอนมาให้แม่บอลอ๋อ อ้าว รถจอดแล้วก็นิ่งแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ คุณพี่ภาสการว่า โอ้ได้ยินอยู่ กลับบ้านที่ใต้จ้า
แม่สมของคุณพี่ฝนกล้วยสองหวีแคนตาลูปสองลูก แล้วก็ของคุณน้ำใจกล้วยสองหวีแคนตาลูปสองลูก แล้วก็ของคุณพี่ต้นปทุม
ย่างมาพี่เนี่ยเถอะเฮ้อ
ข่อยย่านข่อยลืมข่อยอุตส่าห์ท่องมาแต่พูดยังมาเว้าแทรกข่อยนั่นแม่ข่อยลืมหมดจริงอ่านมาทำไมผู้ใดแน่ผู้ใดเนี่ยวะโอ้พี่ฝน
ใจดีครับ
พี่ฝนกล้วยสองหวี
แป้งผัวเก็บพะนะ
กล้วยสองหวีแคนตาลูปสองลูก พี่น้ำใจกล้วยสองหวีแคนตาลูปสองลูก แล้วก็พี่ต้นปทุมแคนตาลูปสี่ลูก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะแบ่งแคนตาลูปให้พี่เดือนกับแม่แป้งด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกล้วยกับแคนตาลูป
ครับก่อน
ของเด็กๆนะคะพี่
ดีแม่ย่อมบอกนัดถึงเลยครับพี่ดีครับอ่อนๆครับ
หนูก็อยากเห็นคือกันละพี่เดือนมันเป็นจังใดยี่ห้อนี่พี่ปีจ้าก่อน
โอ้ลืม
แน่จ้าสวยๆเอออยากแห้ง
โอ้ โอเคหญิงใจเย็นๆลูก
<laughs> เป็นจังใดเนาะ
เดี๋ยวจะเอาให้พ่อเลิศเอาไปให้พี่เดือนนะค่ะแม่สมเดี๋ยวสิแบ่งไปให้พี่เดือนน้ำกับแม่แป้ง
จ้าจ้าขึ้นรถนี่ผ่านแล้วค่ะ พี่ประกายแต่ว่าไปงานนี่บ่ทันรู้ค่ะ ว่าจะผ่านบ่เพราะว่ากลัวว่าน้องเขาจะตื่นเต้น เขาจะตกใจนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะมีเสียงเพลงเสียงรถแห่หรือเสียงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่ปีเรายังไม่เคยออกงานอย่างนั้นนะคะ ขึ้นรถนี่ผ่านแล้วค่ะ ขึ้นรถนี้ถือว่าผ่านนะคะ แต่ก่อนจะขึ้นยากมากเลยไม่ให้ขึ้นยากไม่ขึ้นยากค่ะ แต่ขึ้นไปแล้วไม่อยู่จะลง ขึ้นง่ายลงง่าย แต่ว่าขึ้นแป๊บเดียวก็จะลง เราก็ต้องลองดูนะคะว่าไปงานใหญ่จะเป็นยังไง นู่นนะคะ ของแม่แป้งกับพี่เดือนพ่อเลินเอาไปให้แล้วนะคะแหบมหาเสน่ห์ด้วยสาวปีพนะ <laughs> ละนองละยองยะลาที่เพิ่นว่า <laughs> พี่กุ้งเนาะพี่กุ้งผัวเก็บไปทิ้งพะนะ <laughs> จ้าก็ว่าจะลองอยู่ค่ะพี่อ้น <laughs> อ้วนไปไหนพี่ไปได้หมดเพราะพี่สดชื่นแต่ ลิ้นแข็งแล้วเพราะที่บ้านพูดภาษากลาง เปิดเพลงดังๆพะนะ เปิดอยู่เด้ค่ะอยู่บ้านก็เปิดเครื่องเสียงอยู่ค่ะเวลาน้องเป้น้องโอ๊ตมาเนี่ยเขาจะเปิดเครื่องเสียงดังๆเลยแต่มันก็บ่ดังเท่ารถแห่เนาะค่ะเนาะมันไม่ดังเหมือนรถแห่นะคะ รถแห่นี่ดังมากตุ้มๆๆๆเลย สะเทือนถึงหัวใจเลยขนาดแม่ยัง อยู่ไม่ได้นะคะ ได้ยินเสียงรถแห่เนาะ <laughs> หัวใจดนตรีเนาะตึบๆตึบๆเลย เก็บผักเลียงมาให้ชาวช้างลองกินกัน ค่ะมาเลยค่ะพี่แขกเอามาแล้วมาเฮ็ดให้ซิมนำเด้อค่ะ <laughs> เพราะว่าอาหารใต้ยังไม่เคยลองทำและไม่เคยกินนะคะ พี่บัวลงที่บ้านแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะป้าต้อย แม่เลียงผัดไข่อร่อยค่ะ ทางนี้ยังบ่เคยกินเลยค่ะ จันใต้นครราชสีมา พี่ปีห่อนเหรอ จ้าพี่เดือน หนูอยากลองอยู่ อ่ะพี่ปีเก็บตะกร้ามาให้แม่ก่อนเร็ว เก็บตะกร้ามาเก็บมา เก็บมา เออมาให้แม่วิ่งวิ่งจะเอาไปใส่เออเก่ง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  แน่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  ไปเฮ็ดพี่เฮ็ดหยัง พี่เก็บตะกร้าให้แม่ตัว เมื่อลาที่เก็บเองติ หือ แม่เลี้ยงกินกับปลาร้าบองก็แซ่บดีนะคะคุณอา โอ้ ขอบคุณนะคะน้องสุจิตตาก็ระมัดระวังด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยขนาดฝนตกฟ้าร้องยังเปิดดูเลย แต่ฟังออกมาภาษาใต้ไปแล้ว คนโสดใช้ได้แป้งผัวเก็บ กับลิปเมียน้อย <laughs> ใจมันรักเพิ่นนะ โอ้โอ้โอ้เดินทำไมลูกอย่าเดินบ่อยหลายพ่อยังบ่ทันมาเด้อ ลูกเนียงเป็นจังใดน้อพี่แขกลูกเนียง มันเอาไว้กินส้มบ่ค่ะหรือยังไง สตอเบาก็อร่อยนะพนะ ไปหาหมอก่อนนะเดี๋ยวดูแห้งเอาขอบคุณค่ะพี่ฝน ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยก็ ขอให้หายเร็วๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่แมม <laughs> เก็บให้แม่ติ เอาอีกไหมเอาอีกไหม ไหนเอาอีกไหมเร็ว พอเลินมาดาวถอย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 พอเลินมาตะกร้าตะเปียปะปะปะดาวดาวดาว พอเลินมาถึงแล้วค่ะ
เยี่ยมมา
ขอให้หายเร็วๆนะคะพี่ฝน
เยี่ยมมาเยี่ยมมา มาหัดบ้านละดื้อเลยนี่ แอบบ่ดีเลยนี่ เย็บเอา เย็บ
<laughs> ผมอยากได้อีกครับว่าสันโอ้ถิ่มตะกาเลย <laughs>
เรียนแม่ FC คนสวยอยู่ว่างตะลูแล้วเพิ่น
เออ เอาเติมอีก <laughs> อ้วนบอกเอาเติมอีกเอาเติมอีกว่าสัน โอ้เล่นดินแล้วเอาเล่นดินรอไปก่อน จังหน่อยเดี๋ยวลมก็มาถึงนี่แล้วนะคะนี่ลม เดี๋ยวให้พ่อเสมมาก่อนเดี๋ยวให้พ่อเสมพาไปอยู่ที่ตรงน้องแก้วตาอยู่นะคะเพราะว่าล่มและตรงนั้นน่ะ เปลือกมันจะกลมๆคล้ายๆหอยอ่ะข้างในเนื้อสีเหลืองอร่อยโอ้สีเหลืองอ่อนๆจ้ะ เอามาทำกับข้าวเหรอคะพี่แขก พี่ปี อ้วนมาพ่อซ่าได้วะ โอ้อ้วนมาพ่อซ่าได้ พ่อมาอ้วนซ่าได้ โอ้ยบอกปิ่นตาปิ่นหลังอยู่แม่ FC เอ้ยฟังเอาเด้อ ตีลังกาฟังเอา เรื่องกับข้าวหิวเลยบัดนี้หิวคือกันค่ะเนี่ยบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ค่ะสงสัยสิเป็นข้าวแลงเที่ยเดียวพุ่นละค่ะนี่ ข้าวเที่ยงเป็นข้าวเย็นนะคะ เอาลูกหัวคุกตัวเก่ง สวัสดีค่ะพี่วันวัน งั้นเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดก่อนนะคะเดี๋ยว เรามาติดตามต่อนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นช่องไหนนะคะเดี๋ยวพักเครื่องแป๊บนะคะเพราะว่าตอนนี้เครื่องร้อนแล้ว เอากล้วย2หวีให้พี่ปี1หมูดาว1จ้าจากพี่อุไรวันแม่ดาว อยู่บ่ จากพี่อุไรวันกล้วย ให้น้องดาวกับพี่ปีคนละหวี จากพี่อุไรวัน เอากล้วยคนละหวีให้น้องดาวกับพี่ปี โอ้มันอยู่ไกลกันเนาะค่ะเนาะมันต้องได้ตะโกนเรียกเอา สร้างอยู่หม่องหนึ่งผลไม้อยู่หม่องหนึ่ง เก็บอาทิตย์นี้ไปหาเด็กๆอาทิตย์ต่อไปกินกับน้ำพริกทุกชนิดแกงเผ็ดๆอร่อยจ้าพี่แขกขอบคุณค่ะ ใช้ไม้เลยพะนะ <laughs>
มันต้องมีไม้อีหลีแหละค่ะไก่เนาะ
ใส่ไม้ <laughs>
อ่ะน้องดาวครับก่อน น้องดาวครับก่อน ครับ ครับดีๆเป็นอย่างล่ะ
อืม อืม
ครับย่อลงเลยเป็นอย่าง
<laughs> อ่ะพี่ปีจ้าสวยๆสวยๆสวยๆ
จ้า
เอ้ย เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าแม่ FC จะสั่งผลไม้ยังไงทัก ID Line แม่วอนไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะ
ของพี่ทีม10 ตะกร้า
ของพี่ทีม10ตะกร้าจัดมาเร็วๆสิได้ปิดอันมันฮ้อนไหม
พักก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไล่บอกพี่ทีมมาพักก่อนเดี๋ยวค่อยไล่
เอาติ อ๋อ โอเคโอเค
ให้อากาศเย็นๆก่อนเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ เดี๋ยวเราจัดผลไม้ไว้ให้นะคะพี่ทีม เดี๋ยวเราจัดให้นะคะตอนนี้เดี๋ยวขอพักเครื่องก่อนนะคะเพราะว่าเครื่องร้อนแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะไปแบบไม่ลาอีกนะคะ พูดให้อย่าง
มาอ่านรีวิวของ
เดี๋ยวแม่ว่อนเอิ่นไปหยัง เดี๋ยวเราไปดูแม่วอนเรียกไปทำไม โอ้ย จังแม่นคนจอยหรือจังแม่นจังใด พี่น้องโทรมา
หยัง มาเยี่ยมซื่อๆนี่นะมัน
บ่ได้ถ่ายรูปกระดาวซ้ำ ไอ้ที่ยืดสติ๊ก
คือบ่เอามาไว้พี่ซะ
โนมันไก่ไว้ย่างห่างกัน
พี่ปีส้นต้นไม้ต่ำๆอยู่พุ่นไปเอามาพี่ซะ
เออเดี๋ยวจะค่อยไปเอาเดี๋ยวไปเอาเครื่องอันนี้ เอาเครื่องข้าวเดียว
เครื่องอิหยัง
เครื่องล่างรถ
หลังล่างรถ
อยู่ไส
ติดรถไหม เงี้ยเสือ
เงี้ยเสือ
ของเสือนะ
เงี้ยพี่โอครับ
ว่าแต่ของพอเลิ่น
มาจาก คุณสุมาลี ชาติมนตรี เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรนะคะ
เดี๋ยวสีจะได้ต่อมาสัตว์
เดี๋ยวค่อยไล่ก็ได้พักเครื่องก่อนมันมาแต่คุณห่อนๆ หอมจ้ะหอมหอมบอลุงรุ่นหอมบอ
โอ้ หอมค่ะหอมหอมแล้วค่ะหอ
ให้หอมแน่ให้หอมแน่
ม หอมหน่อยหอมหลายก็ดีเด้อ
หลายหลายเรื่องงามเลยเนื้องามจัง
ป้ามาจากสีเกตตินี่
ให้หอมแน่ให้หอมแน่
อันนี้สีเกตแท้แล้ว
หอมกระเทียมนี่มาจากสีเกตได้นี่
สีแก้
โอ้โห หอมจ้าหอมหอมหัวยาวๆอ๋อโห
หอมหอม แล้วก็ปลาร้าบอง เดี๋ยวจะแบ่งให้แม่แม่ควานช้างได้ไปกินด้วยนะคะแล้วก็แบ่งไว้ที่นี่ไว้ให้
ไปกินรวมกัน
ไปกินรวมกันด้วยว่าบ่ถือ สั้นล่ะกินกาแฟหลายบ่เฮานี่
แล้วก็ไปเจอตู้
โอ้ยจะไปตาแสบจ้าพี่พ้อยลดหุ่นได้นี่
กระเทียมนี่คือสิบ่ได้แบ่งเด้อพี่น้องแต่หัวหอมสิได้แบ่งอยู่
สับปะรดนี่
กระเทียมมันมีหน่อยจนใจที่สิแบ่ง
มาอีกแล้ว
มันตั้ง11 12ขั้วเฮียนมันมีซ้ำนี่ไหมค่ะ
แบ่ งปะต่อยแนวปะไดหมอ
บ่ปะต้อยก็บ่หาย
หอมหอมกระเทียม
โอ้ยอยากได้อยากได้
หอมบ่จ้าหอมบ่ค่ะหอมบ่ค่ะ
<laughs> หอมหอมมาค่ะหอมมาค่ะค่ะว่า
หอมอยู่ค่ะอ๋อแสดงว่าลังเล็กๆนั่นเป็นของไอ้อะไรนะ
โอ้ พลอยบ่พลอย
บอพลอยค่ะเดี๋ยวเอาไปให้ นี่ของเรานั่นของบอพลอย
โอ้ยหยัดบ่งามคือแม่สมเนาะพุ่นนะ <laughs> พี่พ่อย
ผู้ใดพี่ฝน พี่ยัง
สับปะรดเพิ่นกินสับปะรดนั่นแหละสับปะรดมันลดหุ่น
10ตะกร้าของพี่ทีมเดี๋ยวจัดรอ
โอ้ พี่อ้นบอกขอหอมหน่อยว่าซั่นหอมบ่ลงดอกพิมพ์อันหนูป๋าวะเนาะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะนะ
อันโต๊ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะพ่อพริก
สวัสดีพ่อพิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทั้งวันเลยไม่ได้แซวพ่อพริกวันนี้พ่อพริก
วันนี้ทั้งวัน
วันนี้
อยู่บ้าน
เลยอยู่
ทั้งวัน
คนเดียว
คนเดียว
เลยไม่ได้เจอหน้ากันนะ
อยู่บ้านคนเดียว
ค่ะพี่วันนาสวัสดีค่ะสวัสดีพี่อเล็กพี่พลอยนะคะทุกท่านเลยนะคะสวัสดีจ้
แล้วคอกช้างเมื่อไหร่จะเสร็จ คอกช้างเมื่อไหร่จะเสร็จ
ยังไม่รู้เลย
า
ยังไม่รู้เลย